อุบัติเหตุคือเหตุที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด อย่างในวงการหนังก็เช่นกัน ส่วนใหญ่เราจะเข้าใจว่า อุบัติเหตุขณะการถ่ายทำส่วนมากจะเกิดขึ้นกับหนังบู๊หนังแอคชั่นมากกว่า เพราะว่าหนังแนวนี้จะมีการต่อสู้มีการปะทะกันอยู่แทบตลอดเวลา ซึ่งยังไม่นับเอฟเฟกต์ที่ใช้ในการถ่ายทำต่างๆด้วย แต่ในความเป็นจริงแล้ว อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ทุกที่ทุกเวลา และกับทุกสถานการณ์ อย่างไม่เลือกว่าจะเป็นหนังบู๊ หนังผี หนังตลก หรือกระทั่งหนังรักกระจุมกระจิ๋ม หนังรักโรแมนติก พ่อแง่แม่งอน หนังเรื่องบ้านสีดอกรัก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถือได้ว่าเป็นหนังรักอื้อฉาวแห่งปีก็ว่าได้ เนื่องจากเกิดเป็นข่าวโด่งดัง เพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์ขณะถ่ายทำที่เชียงใหม่ ซึ่งในรถจี๊ปคันที่เกิดเหตุไม่คาดฝัน มีนักแสดงโดยสารมาด้วยกันหลายคน ที่สุดแล้วเมื่อรถเบรกแตก พุ่งลงจากเนินตกลงไปข้างทาง ปรากฏนักแสดงบนรถทั้งหมดบาดเจ็บ และมีบางคนถึงขนาดบาดเจ็บสาหัส จนต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนับนานหลายเดือน หนึ่งในนักแสดงผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือ พรพรรณเกษมมัสสุ นางพญางูผีผู้โด่งดัง ก่อนที่จะไปทราบถึงเรื่องราวสุดสะเทือนใจในครั้งนั้น เรามาทำความรู้จักดาราสาว ผู้พลิกบทบาทชีวิตของตัวเอง จากนักแสดงสาวพราวเสน่ห์ไปเป็นแอร์โฮสเตสคนนี้กันก่อนนะครับ พรพรรณเกษมมัสสุมีชื่อเล่นว่านก เกิดเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสาม บิดาชื่อไพศิษฐ์ มารดาชื่อสุจิตรา มีพี่น้องเจ็ดคน เธอเป็นพี่คนโต เรียนจบชั้นมัธยมที่เรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ ไปต่อที่โรงเรียนกรุงเทพการบัญชี จบชั้นปวชการบัญชีที่นั่น ตอนเด็กสาวแรกรุ่น นกพรพรรณเป็นเด็กผู้หญิงขี้อาย ไม่ค่อยมีความมั่นใจ เรื่องการแสดงอะไรต่างๆ จึงแทบไม่มีในความรู้สึก เธอไม่ชอบการแสดง แต่ชอบและรักนักแสดงคนหนึ่งมาก โดยเธอสารภาพว่าเป็นติ่ง เป็น เอฟ ซี หรือแฟนคลับ ดารานักแสดงสาวสุดสวยอีกคนหนึ่งในวงการขณะนั้น อย่างชนิดที่เรียกว่าคลั่งไคล้ไหลหลงก็ว่าได้ เมื่อเริ่มเป็นสาว จนขนาดเธอรบเร้าผู้ใหญ่ ให้พาไปเจอกับนักแสดงสาวอรัญญานามวงศ์หลังเวที เมื่อรู้ว่านักแสดงสาวคนโปรดมาโชว์ตัว นกพรพรรณบุกเข้าไปถึงหลังเวที ให้ผู้ใหญ่ที่พามาช่วยบอกกับทีมงานว่าอยากพบอรัญญานามวงศ์ในที่สุดดารานักแสดงสาวผู้ใจดีขวัญใจมหาชน ก็ออกมาหาแฟนคลับตัวยง นกพรพรรณตื่นเต้นดีใจจนตัวสั่น วันนั้นได้หอมแก้มพี่เปียกอรัญญาด้วยค่ะ เธอกล่าวด้วยแววตาเป็นประกาย บ่งบอกว่าความทรงจำในวันนั้น ราวกับเพิ่งเกิดขึ้นต่อหน้าเมื่อไม่กี่วินาทีมานี้เอง นกพรพันธ์เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณา เรื่องนี้จะเรียกได้ว่าบังเอิญก็ได้ครับ โดยเพื่อนสาวคนที่เรียนอยู่ด้วยกันนั้น มีพี่ชายทำงานอยู่ที่บริษัทโฆษณา และเพิ่งถ่ายแบบหนังสือชื่อแม่บ้านรอบรู้ ซึ่งเป็นหนังสือสอนทำอาหาร เสร็จสรรพเรียบร้อยไปได้ไม่นาน หนังสือกำลังจะออกตีพิมพ์อยู่ในอีกไม่กี่วัน แต่ปรากฏว่าเกิดมีปัญหากับนางแบบคนที่เพิ่งถ่ายเสร็จไป จนไม่สามารถจะตกลงกันได้ เจ้าของสินค้าเลยขอให้ทีมงานเปลี่ยนตัวนางแบบ แทนคนที่เพิ่งลั่นชัตเตอร์จบไปไม่นาน ปัญหานี้จึงตกมาที่พี่ชายของเพื่อนของเธอ ซึ่งไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงดี จะหานางแบบที่ไหนมาถ่ายแทนได้ ทันกับเวลาที่หนังสือจะออกตีพิมพ์ในอีกไม่กี่วัน เพราะงบค่าตัวก็หมดไปกับคนแรก จ่ายคนแรกไปหมดแล้ว เพื่อนสาวของเธอเลยหวังดี แนะนำพี่ชายตัวเองว่าเรื่องนางแบบไม่ต้องห่วง ลองให้นกพรพันธ์ไปถ่ายแทนสิ นกเขาหน้าตาน่ารักดีนะ นกพรพันธ์เลยจับพลัดจับผลูไปเป็นนางแบบแทน นั่นคือผลงานชิ้นแรกในชีวิต พอเสร็จจากงานนั้น พี่ชายของเพื่อนก็ได้หาโฆษณาชิ้นอื่นๆ มาให้เธอได้ถ่ายอยู่เรื่อยมา จนกระทั่งได้มีผู้มาสะดุดตาความสวยของเธอเข้า เลยชักชวนให้เล่นหนังเรื่องแรกในชีวิต คือเรื่องสายทิพย์ สายทิพย์เป็นหนังที่ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีนันทนาเงากระจ่างเป็นนางเอก ปฐมพงษ์สิงหะเป็นพระเอก ได้ดาราสาวดังจากประเทศญี่ปุ่น อย่างฮิเดมิเอโอกิ มาร่วมด้วย ในเรื่องสายทิพย์นี้ นกพรพันธ์มีบทพูดนิดเดียว เธออยากเล่นหนังอยากเป็นนักแสดงขึ้นมาบ้างแล้วตอนนั้น แต่ติดที่ว่ายังเรียนอยู่ ทางบ้านให้เธอตั้งใจเรียนให้จบเสียก่อน และเหตุที่นกพรพันธ์ได้มาเล่นหนังเรื่องสายทิพย์นี้ เพราะอุทัยวงศ์ไวยสยวัน เจ้าของหนังไปเห็นเธอในโฆษณาชิ้นหนึ่งเข้า เป็นโฆษณาเครื่องสำอาง เขาเลยชวนเธอมาเล่นหนังเรื่องนี้ ในปีเดียวกันคือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ขณะนั้นเธออายุ สิบเก้า ปี กำพลตันสัจจาและนันทาตันสัจจา เจ้าของค่ายหนัง เอเพ็กโปรดักชั่น กำลังหานางเอกหน้าใหม่ เพื่อมารับบทน้องสาวคนเล็กของตระกูล ในหนังเรื่องวิมานไฟ โดยกำพลตันสัจจาได้สอบถามมากับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่นกพรพันธ์นับถือเป็นป้า พอป้าของเธอได้ยินกำพลบอกอย่างนั้น ก็รับปากว่าจะพยายามหาให้ ตอนนั้นนกพรพันธ์เรียนจบการศึกษา ทางบ้านไฟเขียว อนุญาตให้เล่นหนังได้ ป้าของเธอคนนี้ได้มาเจอเธอเข้า เลยพาเธอไปพบกำพลกับนันทาตันสัจจาเจ้าของหนัง เด็กสาวอย่างนกพรพันธ์อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปี ได้เล่นหนังเรื่องวิมานไฟ ซึ่งเป็นบทประพันธ์ของกัญชลา หรือกฤษณาอโศกสิน สำหรับเรื่องนี้ เธอแจ้งเกิดได้สำเร็จ ในเรื่องวิมานไฟปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นี้ ที่เธอตื่นเต้นยิ่งกว่าการได้แสดงหนังเต็มตัวก็คือ เธอได้ร่วมงานกับนักแสดงในดวงใจ กับไอดอลของเธอ อย่างอรัญญานามวงศ์ คนที่เธอได้หอมแก้มมาแล้ว เมื่อตอนยังเป็นเด็กสาวแรกรุ่น พอได้มาเล่นหนังด้วย บอกได้คำเดียวว่า ใจฟูเหลือเกินทุกครั้งที่เข้าฉากร่วมกันนั่นคือความวิเศษสุดแล้วสำหรับเด็กสาวคนหนึ่ง พันเอกพยุงพึ่งศิลป์เป็นเจ้าของรัชฟิล์มทีวีรัชฟิล์มทีวีเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเป็นผู้ผลิตรายการโทรทัศน์และภาพยนตร์โทรทัศน์ในขณะนั้นเกิดปัญหาขึ้นเพราะนางเอกที่ติดต่อให้มาเล่นละครเรื่องลมหายใจสุดท้ายทางช่องห้าพอถึงเวลาถ่ายทำจริงๆกลับไม่มีคิวให้หวยเลยมาออกที่นกพรพรรณที่กำลังเนื้อหอมเพราะเพิ่งแจ้งเกิดไปจากหนังเรื่องวิมานไฟเธอจึงได้รับการติดต่อให้ไปเล่นละครเรื่องลมหายใจสุดท้ายทางช่องห้าของรัชฟิล์มทีวีในปีนี้จึงเรียกได้ว่าเธอได้เล่นทั้งหนังและละครในปีเดียวกันในเวลาไล่เลี่ยกันและลมหายใจสุดท้ายทางช่องห้าเป็นละครเรื่องแรกของเธอได้ประกบกับพระเอกดังในขณะนั้นถึงสองคนคือสมภพเบญจาธิกุลกับไพโรจน์ใจสิงห์นกพรพรรณได้เล่นละครทางช่องสามเป็นครั้งแรกในละครเรื่องดงมนุษย์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ของผู้จัดละครอดีตนางเอกสาวสวยอย่างก้อยธริกาธิดาทิตก่อนจะถูกไก่วรายุทธมิลินทจินดาผู้จัดชื่อดัง จับมาพลิกบทบาทครั้งใหญ่จากที่เคยเล่นบทใสซื่อให้เธอมาสวมบทร้ายในภาพซื่อใสในละครเรื่องน้ำตาลไหมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และเรื่องนี้เองเป็นละครเรื่องแรกของซูเปอร์สตาร์เมืองไทยเบิร์ดธงชัยแม็กอินไต ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นปีทองของนกพรพรรณเกษมมัสสุซึ่งขณะนั้นเธออายุ ยี่สิบสี่ ปี มีหนังมีละครให้เล่นหลายสิบเรื่องอย่างเรื่องสาวนาสั่งแฟนได้ประกบกับซูเปอร์สตาร์เวลานั้นถึงสองคนคือพุ่มพวงดวงจันทร์กับยอดรักสลักใจเรื่องบ้านสาวโสดประกบกับจรุณีสุขสวัสดิ์เรื่องเพชรภูเรือเสือตกถังโทษทีที่รักรักนี้เราจองพาโลกันนักสู้หน้าเซอร์และอีกหลายเรื่องแต่หนังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่สร้างชื่อเสียงให้เธอโด่งดังมากที่สุดคือเรื่องนางพญางูผี นางพญางูผีเป็นหนังที่ทุกคนมิอาจลืมนกพรพรรณลงได้ เพราะเรื่องนี้เธอได้รับบทร้ายที่สุดแสนจะเซ็กซี่ที่สุดครับ นางพญางูผีเจ้าของหนังก็คือสุริยนต์ดวงทองดีได้ติดต่อทาบทามเธอเข้ามา ขณะพูดคุยสุริยนต์ได้ถามเธอว่านกสนใจเล่นเรื่องนี้ไหม คาแรคเตอร์ก็จะต่างจากทุกเรื่องที่เคยเล่นมานะ อาจจะต้องแต่งกายเซ็กซี่หน่อยมีเปิดไหล่เปิดพุงโชว์อะไรอะไรบ้าง เธอเห็นว่าน่าสนใจและท้าทายดีจึงรับเล่นหลังจากที่คิดใคร่ครวญอยู่พักใหญ่ๆนางพญางูผีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นี้เป็นหนังผลิตซ้ำหรือที่เรียกว่าหนังรีเมค แต่ก่อนชื่องูผีปี สองพันห้าร้อยเก้า มีปริมประภาพรเล่นไว้ ในชุดวันพีซ ส่วนนางพญางูผีปี สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นกพรพันธ์เกษมมัสสุ แสดงในชุดทูพีซครับ เป็นเรื่องราวนิยายพื้นบ้านของชาวเชียงแสนน้อย นกพรพันธ์ประกบบทบาทกับนางเอกรุ่นพี่อย่างนวรัตน์จุกตนัน เรื่องนี้เธอทั้งร้ายทั้งเซ็กซี่มากครับ และป้าทองสุลาลีวันสุวรรณทัศน์หรือหม่อมสุลาลีวันสุริยงณอยุธยา ก็เล่นได้น่ากลัวมากๆครับ อย่างที่กล่าวมาครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นปีทองของนกพรพันธ์ เธอมีหนังมีละครเข้ามามากมาย และแล้วก็มาถึงเหตุการณ์สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตการแสดงของเธอ ในปีเดียวกันนี้ หนังเรื่องบ้านสีดอกรักปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นหนังของราชพันธ์ฟิล์ม มีพลายราชพันธ์เป็นผู้อำนวยการสร้าง เป็นหนังที่อื้อฉาวที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อสรพงษ์ชาตรีพระเอกในเรื่อง ได้ขับรถจิ๊บเพื่อพาเพื่อนๆนักแสดงย้ายกองไปอีกฉากหนึ่ง นักแสดงบนรถจิ๊บคันต้นเรื่องในวันนั้น ประกอบด้วย จารุณีสุขสวัสดิ์ นวรัตน์จุกตนันท์ เบิร์ดธงชัยแม็กอินไต นกพรพันธ์เกษมมัสสุ และสรพงษ์ชาตรีเป็นคนขับ ขณะที่พระเอกเจ้าบทบาทสรพงษ์ชาตรีกำลังประคองรถลงจากเนิน เขาก็รู้สึกได้ถึงอาการผิดปกติของเบรกรถ เขาบอกกับทุกคนว่า เบรกรถใช้การไม่ได้ แล้วก็ทำท่าเหยียบเบรกให้กับทุกคนดู นกพรพันธ์ถึงกับอุทานว่า อย่าล้อเล่นนะพี่เอก ไม่ได้ล้อเล่น มันเบรกไม่ได้จริงๆ ขาดคำพระเอกดัง รถจิ๊บบรรทุกดารานักแสดงเต็มคัน ก็พุ่งลงข้างทางอย่างรวดเร็ว ทุกคนตกลงไปในหลุมลึกพร้อมกับรถ นางเอกจารุณีสุขสวัสดิ์ที่ยืนอยู่ท้ายรถ ร่างกระเด็นลอยขึ้นบนอากาศ ตกกระแทกพื้นอย่างจัง เธอถึงกับสลบทันที จากเหตุการณ์ครั้งนี้ ทำให้ทุกคนได้รับบาดเจ็บ นวรัตน์จุกตนันท์ เบิร์ดธงชัยแม็กอินไต สรพงษ์ชาตรี มีบาดแผลถลอกปอกเปิก ส่วนนกพรพันธ์เกษมมัสสุ อาการหนักถึงขั้นสลบ และหลังจากการตรวจพบว่าเธอสะโพกแตก แต่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหนักถึงขั้นสาหัสมากกว่าเพื่อน ก็คือนางเอกแมวเก้าชีวิต เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์ มีการถึงเลือดคั่งในสมอง เป็นตายเท่ากัน แต่ที่สุดแล้วเดชะบุญ เธอก็ได้รับการรักษาจนหายรอดปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้ จากเหตุการณ์วันนั้น นกพรพันธ์ก็ไม่อาจลืมภาพในวันนั้นได้ลงแม้สักครั้งเดียว จนถึงทุกวันนี้ นกพรพันธ์เกษมมัสสุ เล่นละครเรื่องล่าสุดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เรื่องทะเลเลือดทางช่องสาม และมีผลงานหนังเรื่องล่าสุดคือ รุ่นพี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ช่วงที่เธอได้หายไปจากวงการ เธอไปเป็นแอร์โฮสเตสที่สายการบินคูเวตแอร์ไลน์ นอร์ทเวสต์แอร์เวย์ และแคนาเดียนแอร์ไลน์ ต่อมาได้แต่งงาน และประกอบธุรกิจอยู่ต่างประเทศ ก่อนจะกลับมาเยี่ยมบ้านที่กรุงเทพบ้าง บ้านพักที่จังหวัดกระบี่บ้าง ตามโอกาสชีวิตจะเอื้ออำนวย ดารานักแสดงสาว ผู้เคยออกอัลบั้มเพลงร่วมกับเพื่อนๆนักแสดง ในชื่อชุดพบดาว โดยร้องคู่กับพระเอกอนุสรณ์เตชะปัญญา คนนี้ ปัจจุบันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคู่ชีวิต เพราะเธอไม่มีลูก จึงทำให้ไปไหนต่อไหนได้อย่างคล่องตัว สบายสบายและชิวๆนกพรพรรณเกษมมัสสุ นางพญางูผีที่คิดถึง ขอให้มีความสุขมากมายครับ